สำหรับก้าวไปด้วยกันสานฝันคนพิการในวันนี้นะคะคุณณัฐรุตเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้า โครงการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้แก่กำลังพลกองทัพบกค่ะ ที่จะปลดพิการทุพพลภาพและครอบครัวตามมาตรา สามสิบห้า ในวงเล็บ เจ็ด ที่กรมดุริยางค์ทหารบกไปติดตามได้เลยค่ะ
จากนโยบายของนายกสมาคมแม่บ้านทหารบกในการดูแลและส่งเสริมอาชีพเสริมตามทักษะของกำลังพลที่ปลดพิการทุพพลภาพ เพื่อให้พวกเขามีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จึงเกิดเป็นโครงการประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้แก่กำลังพลกองทัพบกที่ปลดพิการทุพพลภาพและครอบครัวตามมาตรา สามสิบห้า วงเล็บ เจ็ด แห่งพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
ในฐานะที่ผมเป็นผู้บังคับหน่วยที่นี่ ผมให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของกำลังพลและครอบครัวเป็นอย่างมากนะครับ เมื่อโครงการนี้ได้เข้ามาที่หน่วยนะครับ ก็ มันมีประสิทธิภาพมากครับ ที่จะช่วยให้คุณภาพชีวิตของกำลังพลเนี่ย นะครับ ดีขึ้นอย่างมาก
เราจึงได้ คัดเลือกให้จ่าสิบเอกปิยวัฒน์เพิ่มสินเข้าร่วมโครงการนี้ เพราะเขามีบุตรพิเศษที่ต้องดูแลอยู่ คือได้รับการสนับสนุนจากบริษัทไปรษณีย์ไทย ไปซื้อเครื่องดนตรี เพื่อเอามาเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว
ซึ่งในวันนี้เราจะไปพูดคุยกับจ่าสิบเอกปิยวัฒน์เพิ่มสินกันครับ
พี่ปิยวัฒน์ครับ คือก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการ ชีวิตการเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ค่อนข้างลำบากครับ เพราะว่าน้องก็มีโรคประจำตัวเป็นลมชัก
อืม
นะต้องไปหาหมอบ่อย
ครับ
มีค่าใช้จ่ายเยอะครับตอนนั้นอ่ะ แต่ก็มีที่กรมดุริยางค์ทหารบกเนี่ยก็ให้ค่าใช้จ่ายประจำเดือนอยู่
อืม ก็คือการมีการ
ให้ประจำเดือน
support อยู่แล้วส่วนหนึ่ง
มีการ support อยู่แล้วครับครับ
ครับ
แล้วก็มีมาตราสามสิบห้าเข้ามา ยื่นเข้ามาช่วยตรงนี้ก็ ถือว่าช่วยได้เยอะครับ ช่วยได้ทำให้เราแบบมีความชีวิตเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะ ผมสอนดนตรีไทย สอนพิเศษดนตรีไทย
ครับ
กับเด็กๆพวกนี้ฮะเด็กๆภายนอกเด็กภายในเนี่ยมาเรียน ซึ่งราคาเรียนเนี่ยมัน มันถูกกว่าที่ข้างนอกอะราคาสวัสดิการนะครับ
ครับ
ก็มีมีคนมาเรียนพอสมควรครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมเพิ่มเติมด้วย
เด็กๆนี่ก็จะจะเยอะช่วงนี้ช่วงที่ว่าปิดเทอม
ครับ
เด็กก็จะมา ก็พอสมควรนะ
อืมก็คือช่วงปิดเทอมนี่ก็จะเด็กเยอะหน่อย
บางที เด็กเยอะหน่อยแล้วก็เสาร์อาทิตย์
ครับ
วันธรรมดาเราก็ทำงานปกติ แต่ก็ช่วงถ้ามีเด็กมาก็สอนช่วงเย็นนะครับ
เรื่องของเครื่องดนตรีจริงๆแล้ว คือพี่มีอยู่แล้วหรือว่าทางของเป็นของกรม
เครื่องดนตรีนี่ของมาตราสามห้าของอาไปรษณีย์บริษัทไปรษณีย์ไทยสนับสนุนเครื่องดนตรี ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลย ให้เราไปจัดซื้อมามามาสอนซึ่งทำการสอนให้เด็ก คือได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัทไปรษณีย์ไทยครับ ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นครับมีรายได้เพิ่มขึ้นมาจุนเจือ กับกับน้องอะฮะน้องและครอบครัวแล้วน้องเนี่ยต้องใช้เงินเยอะอย่างไปหาหมอที่เกิดไปหาหมอบ่อยอย่างเป็นตอนนี้ก็มีค่าใช้จ่ายบางทีมีค่าส่วนเกินบ้างอะไรบ้างก็ใช้เยอะแล้วก็น้องต้องไปต้องไปเรียนเด็กไปเรียนที่ที่ชะอำครับโรงเรียนประจำจังหวัดเราก็ต้องมีค่ารถไปมาค่ารถที่ไปส่งเขาไปรับไปกลับใช่เวลาหมอนัดทิ้งก็ต้องไปรับทิ้งอย่างเดือนก็นัดครั้งสองเดือนครั้งอย่างเงี้ย ฮะแล้วก็ต้องไปเยี่ยมบ้างอะไรบ้างครับ ผมขอขอบคุณกองทัพบกสมาคมแม่บ้านทหารบก สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมดุริยางค์ทหารบกและบริษัทไปรษณีย์ไทยที่ได้ความให้ความอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อ เราให้ให้เงินมาซื้อเครื่องดนตรีมาสอนเด็กวันนี้ผมขอขอบคุณมากครับ
ณรงค์ฤทธิ์อ่อนรั่วถ่ายภาพ ณสรุตถาพรทองสุทธิ ทีมข่าวททบห้า รายงาน
ค่ะขอบคุณ